รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ 2560 ถึง 2564 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
จิตวิญญาณที่ต้องการสืบสานมรดกภูมิปัญญาในการทอผ้า พร้อมทั้งอนุรักษ์ รักษาลายผ้าโบราณ ของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโพธิ์ทองจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เลื่องลือในความสวยงามและประณีต อีกทั้งเมื่อได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้มาต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่ชื่นชอบยอมรับของลูกค้าในวงกว้าง ถือเป็นเรื่องราวที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ย่านอัตลักษณ์ของผู้ไทยนะแม่ค่ะ เพราะว่าย่านไม่ได้ผู้สืบทอด และเยอะเฮอเด็กน้อยวัยรุ่นเขาเยอะเฮอ รุ่นหลังนะฮู้จักว่าเวลาเฮาทอผ้าแต่ละผืนพ่อแม่เฮาผ้าเอ็ดมันยะในเลอนะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราเฮานะคือเยอะเฮอเป็นศูนย์รวมของผู้ไทยนะแม่ค่ะ อยู่ร้านนี้ขายหมดทุกอย่างค่ะ ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของผู้ไทย ตั้งแต่เครื่องจักสาน เครื่องจักสานผ้าห่มผ้าพื้นตัดเสื้อกระโปรงกระเป๋าได้เมิดค่ะ ที่เป็นอัตลักษณ์ของผู้ไทยเฮาเอกลักษณ์ของผู้ไทยนี่ค่อยสวะ มันอยู่เยอะแบบว่าคือผู้ความเป็นตัวตนของเฮานะแม่ค่ะ เห็นว่าเสื้อผู้ไทยเฮาปั๊บนี่ว่าเป็นผู้ไทยเลยนะแม่ค่ะ อยู่ในความภูมิเจอเพราะว่ามันเป็นอัตลักษณ์สัญลักษณ์ของกระแตบรรพบุรุษเฮามา มันเลยเป็นแค่เป็นพะเลือนะคะเฮาไปนุ่งเปเทศซื้อทางอื่นกะ มันได้ความภูมิเจอว่าเป็นผู้ไทยนะแม่ค่ะ ซอยได้หลายค่ะ เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเอเธอร์ไทยบ้านได้งานทำแล้วก็เป็นเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำนะแม่ค่ะ สามารถเข้าถึงได้ทุกระดับ ที่เป็นสมาชิกของกองทุนบทบาทสตรีนะคะ กู้ได้มีแม้นว่า เครดิตเฮาไม่ดีเฮาก็กู้ได้นะแม่ค่ะ คือเฮาเอ็ดจริง ปฏิบัติจริง เอเธอร์เฮาเห็นเอเธอร์เพิ่นเห็นผลงานนะแม่ค่ะ ว่าเฮาสามารถที่ชำระหนี้ได้แล้วก็เห็นผลงานซึ่งประจักษ์นะคะ
ก็ต้องขอชื่นชมในความมุ่งมั่นของกลุ่มสตรีทอผ้าพื้นเมืองบ้านโพธิ์ทองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ภูมิปัญญาในการทอผ้าแบบดั้งเดิม แต่ก็ไม่ยอมหยุดที่จะพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ จนผ้าทอเป็นที่รู้จักและยอมรับกันอย่างกว้างขวาง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เข้าไปสนับสนุนแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำทำให้สร้างรายได้ให้กับสมาชิกสตรีได้อย่างมั่นคงค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะพาไปดูความสำเร็จของสตรีกลุ่มไหนต้องติดตามนะคะ